แล้วเขาก็วิ่งหนี ตอนแรกนะเขาใครเข้ามาเนี่ยเขาจะเห่าแล้วเขา
มากี่วันแล้วครับแม่
สองวัน
โหดูแล้วไม่น่าจับได้หรอกครับสติเขาอะอยู่ที่ตัวของเขาเองหมดเลย คือสติสตังคือเขาลกแรกนะเขาเห็นแล้ว อย่างเงี้ย พี่ต้องเอาให้เขาอะอยู่ในตำแหน่งที่ under อย่างอื่นนะผมจะบอกเลยว่าให้ถอดใจแต่เนี้ยถ้ายังสู้ผมยังบอกว่ายังเลี้ยงได้แต่ต้องทำอ่ะวินัยต้องสูงมากครับไม่งั้นโดนกัดเละเทะตัวนี้ถ้าไม่ถ้าไม่สั่งอ่ะแสดงว่ามันโดน spoil มานาน สมพอสมควรเลยนะ เพราะมันดูไม่นั่งเลยคุณแก้วลองลองให้มันอยู่ซ้ายมือนะแล้วคุณแก้วลองสั่งเขานั่งได้ไหม
มาแมนนั่งลง นั่ง มาแมน
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเรามาดูสุนัขไทยหลังอานนะครับที่อายุประมาณขวบครึ่งแล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่ากัดเจ้าของมาเย็บยี่สิบเข็มครับถามว่าสุนัขไทยหลังอานมันไม่น่าเลี้ยงหรอมันกัดเจ้าของหรอต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่นะครับไม่ได้เป็นทุกตัวครับประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยครับที่ถ้าสมมุติว่าตอนเด็กๆนะครับนิสัยดูดีไม่กล้าขู่ไม่กล้าสู้ดุตีแล้วหนีไม่มีอาการ aggressive หรือไม่มีการตั้งท่าสู้ครับตัวนั้นนะครับนิสัยเนี่ยจะไม่สู้คนครับแต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเขาก็จะขู่จะสู้จะพยายามกัดไม้นะครับตัวนั้นนะครับเป็นสัญลักษณ์ของนิสัยของเขาครับว่าเขามีความเป็นผู้นำมีความเป็น dominant เพราะฉะนั้นความผู้นำ dominant ตามสัญชาตญาณของเขานะครับจะทำให้เขาเช็คเราตลอดเวลาครับถามว่าเช็คเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่นเดินเดินอยู่งับน่องงับข้อเท้างับก้น ดูเหมือนเล่นๆนะครับคือใช้ฟันนะครับงับไม่ได้เจ็บหรอกแต่ว่าก็สะดุ้งอย่างนั้นนะครับแสดงว่าลูกสุนัขไทยหลังอานตัวนั้นนะครับกำลังทดสอบคุณอยู่ครับแต่เจ้าของหลายๆคนครับก็จะมองว่าเขาชวนเล่นเขาเล่นไม่เป็นซึ่งอันนั้นแล้วแต่มุมมองครับนั่นคือมุมมองของคนครับแต่สำหรับสุนัขเนี่ยเขาคือการเช็คคุณครับว่าคุณยังยอมเขาอยู่ไหมแล้วด้วยอายุด้วยวัยของเขาครับการเช็คประเภทนี้ครับมันจะทำให้น้องหมาเขาไม่ได้คิดอะไรแต่เขาก็แค่ mark ไว้ในใจว่าโอเคคุณยังอ่อนแอกว่าเขานะคุณยังยอมเขานะแต่ปัญหาครับจะเริ่มเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสุนัขอายุหนึ่งขวบครับ หนึ่งขวบเนี่ยด้วยสัญชาตญาณของสุนัขนะครับเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นคือด้วยระบบของเขาครับเขาก็จะพยายามเช็คว่าเขาอยู่ในตำแหน่งไหนของฝูง การที่คุณปล่อยให้เขากัดมาตั้งแต่เด็กๆเรื่อยมานะครับเท่ากับตอกย้ำครับว่าคุณยอมแพ้เขาน้องหมาก็เข้าใจเช่นนั้นเช่นกันครับเพราะเขารู้สึกว่าคุณยอมเขามาตลอดแข็งแรงขึ้นและพอคุณเห็นสภาพที่เขาเปลี่ยนไปครับนักอีกต่อไปคุณก็จะเริ่มแข็งก้าวกับเขาและคุณก็จะคิดในใจว่าหมดโอกาสแล้วนะไอ้หนูตัวแกไม่ใช่ลูกสุนัขแล้วตัวแกใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นคือเวลาฉันจะทำโทษเธอเนี่ยฉันจะทำโทษจริงๆจังๆแล้วนะนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่เหมือนจุดประกายครับปึ๊บ น้องหมาจะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกน้องยอมให้ฉันกัดมาตั้งแต่เด็กเนี่ยทำไมไม่ยอมฉันอีกแล้วคราวนี้ด้วยสัญชาตญาณของเขาครับเขาจะสู้แบบจริงจังครับ แล้วน้อยคนครับที่จะตีจนกระทั่งสุนัขอึแตกฉี่แตกครับซึ่งมันเป็นไปได้น้อยมากครับเพราะใจคนเจ้าของที่ต้องตีได้ขนาดนั้นครับแสดงว่าต้องใจแข็งเหี้ยมสุดๆเหมือนกันซึ่งผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันครับเพราะเราเลี้ยงมาเราก็รักใช่ไหมครับคราวนี้ครับปัญหาเกิดขึ้นจากการเรียงลำดับความคิดของเขาครับน้องหมาตัวนี้ครับก็เลยเริ่มกัดเจ้าของตอนที่เขารู้สึกไม่โอเค คำว่าไม่โอเคอาจจะมีส่วนของแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ใช้ชีวิตปกติยังยอมบ้างแต่ถ้าน้องหมาได้เริ่มลองกัดแล้วครับเขาจะใช้วิธีกัดเรื่อยๆครับสิ่งที่เราจะเห็นก่อนก็คือน้องหมาตัวเนี้ยผมเข้าไปในบ้านเขานะครับ ขู่เห่าแล้วลองดูนะครับจุดที่น้องหมาเขาตัดสินใจขึ้นไปขู่เห่าผมนะครับเขาไปอยู่บนโต๊ะครับ ชื่ออะไรอ่ะมอมแมมเหรอ เขาดุกับคนแปลกหน้าแถวนี้ไหมครับแม่
ก็เห็นเขาเห่าแล้ว แล้วเขาก็วิ่งหนี ตอนแรกนะเขาใครเข้ามาเนี่ยเขาจะเห่าแล้วเขาก็จะวิ่งหนีไปแอบ
หน้ามันเครียดมากเลยนะหรือที่สูงกว่าเจ้าของนั่นเองอันนี้ครับเป็นสัญชาตญาณเบื้องต้นของเขาว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องปกป้องเจ้าของต้องปกป้องพื้นที่ต้องปกป้อง ตรงนั้น ให้ผมห่างออกไปแต่ลักษณะของหมาตัวนี้ครับจะมีแววของความกลัว กลัวแต่ขู่แต่เห่า
ไม่เคยโดนล่ามไง
เอ่อถามว่าเพราะอะไรเพราะเขาครับไม่รู้สึกว่ามีใครสามารถปกป้องได้ดีมากกว่าเขาทั้งๆที่เขารู้สึกกลัวคนแปลกหน้าอย่างผมตัวนี้ครับเป็นสุนัขเพศเมียเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราเลี้ยงเขาแบบตามใจรักให้ทุกอย่างครับ บางครั้งน้องหมาจะรู้สึกว่าไม่มีใครแข็งแรงเลย ฉัน ต้องทำอะไรบางอย่างแล้วฉันต้องปกป้องฝูงให้ได้อันนี้เป็นเหตุผลครับว่าเวลาไม่เจ้าของขัดใจแล้วสุนัขหลายๆตัวครับก็จะเริ่มกัด มันจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆครับที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือการยอมให้เขางับใช้ฟันไม่ว่าเบาหรือแรงสำหรับผมผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะไม่รู้อะไรเกิดขึ้นในอนาคตครับน้องหมาอาจจะกัดแรงขึ้นเพราะจากการที่เรายอมให้เขากัดแงบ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 ก่อนนะติดตามชมกันครับว่าการเดิน leader walk กับสุนัขตัวนี้ มันจะได้ผลเป็นยังไงตัวนี้บอกก่อนครับเขาไม่นั่งลงครับไม่นั่งลงเพราะว่ามีเสียงสิ่งแวดล้อมเพราะฝั่งตรงข้ามกำลังสร้างบ้านอยู่เพราะฉะนั้นคือการดึงสมาธิเนี่ยมันจะทำให้เขาระแวงตลอดเวลาครับแต่ตัวนี้สามารถยืนนิ่งๆด้านซ้ายมือไม่ล้ำหน้าและหายใจแรงได้หูหางตาสุนัขจะไม่หลอกกันครับเราไปติดตามชมพร้อมกันครับว่าน้องหมาตัวนี้จะลด defense ได้ขนาดไหนอย่าลืมนะครับเจ้าของยัง spoil มาปีกว่านะครับไป โอเคน้องแก้วอย่าเดินหนีลูกแล้วก็เวลามอมแมมเดินเดินหนีผมอะน้องแก้วอย่าอย่าเดินตาม เพราะว่าถ้าสมมติ น้องแก้วไม่ทำให้มอมแมมมันยอมรับในสภาพที่น้องแก้วตัดสินใจว่าผมอะปลอดภัย เป็นคนที่เลือกและปลอดภัยอะครับเขาจะไม่เข้าใจเพราะดูคุณแม่ลองดูหูนะครับ เห็นหูไหมครับใบหูเป็นสามเหลี่ยมถ้า feel สามเหลี่ยมเนี่ยไม่ว่าจะมองใครก็ตามครับอย่างเงี้ยครับแสดงว่ากำลังทำหน้าที่เกินทำหน้าที่เกินคือมอมแมมตัดสินใจไปเองว่ามอมแมมจะชอบหรือไม่ชอบคราวนี้ถ้าเขาไม่เรียนรู้ผ่านผ่านเจ้าของเลยหรือคุณแม่เลยอะครับ เขาจะไม่มีทางได้หยุด แล้วคราวนี้ปัญหาก็คือเห็นบอกว่าคุณแม่โดนกัดแล้วใช่ไหม
นี่ไงแขนบวมอย่างนี้
โทษนะครับคุณแม่
คีรินคีริน
อันนี้คือโดนมากี่วันแล้วครับแม่
ข้างบนไปก่อนเลย
สองวัน
มาแมนไม่เอาไม่วิ่งกับน้อง
โอ้โหเดี๋ยวโทษนะอันนี้คือเข้าเขี้ยวเลยนะ
นั่ง
ผมเข้าใจว่าแค่คาบๆนะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะยังสู้กันอยู่ไหมเนี่ยเอาเอาตัวถามตรงๆเลยครับก่อนก่อนก่อนที่จะเริ่มฝึกอะสู้อยู่ไหมหมายถึงว่ายังคิดว่าเอาอยู่กันอยู่ไหมเหมือนขี้สะดุ้งขี้เหวอถูกไหมแต่พอเหวอเสร็จปุ๊บคือมันฉกเลย
พอพ่อออกมาเขาก็ลุก
แม่ไม่เอาไม่ไปหาน้อง
แล้วแล้วเขาก็เดินมาหาพ่อ พ่อเขาก็เลยเอามือไปลูบหัวมันงับเลย
อ๋อคือตอนนี้มันคิดอยู่ครับว่าไปหางมันชี้ลงคือคิดแต่ตอนนี้มันพยายามหนีผมคือด้วยพื้นฐานน่ะเวลามันเจอคนอื่นอย่างที่เมื่อกี้ครับที่ผมเปิดกระจกแล้วผมคุยกับคุณแม่ครับเขากลัวเขาเดินเขารีบดึงมาแม่เข้าบ้านแต่ว่าวิธีการ protection เขาอะดูดุมากเลยนะเพราะเมื่อกี้ผมดูแผลคุณแม่อะมันไม่ใช่แผลสั่งสอนอะมันคือเหมือนเขาไม่ได้สั่งสอนเราแต่แม่งเอาจริงอะ
ก่อนเนี่ยเขาก็จะมาเล่นก็จะงับมือแม่ก็เล่นเล่นกับเขาเขาก็งับเบาๆแล้วก็ปล่อย
คือคุณแม่เล่นอย่างนั้นแม่รู้สึกโอเคในในวัยนั้นในช่วงนั้นถูกไหมครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยไม่ได้เลยตั้งแต่ตั้งแต่มีเมนมาเนี่ยไม่ได้เลยสักสักเดือนหนึ่งเนี่ย
ขวบเท่าไหร่แล้วครับ
นี่ขวบ กันยาจะสองขวบ
โอ้ยอีกปีหนึ่งถ้าคุณแม่เอาไม่อยู่คุณแม่เลี้ยงลำบากแน่เห็นได้ข่าวว่าคุณแม่เคยเลี้ยงหมาไทยอย่างนี้มาก่อนถูกไหม
หลังอาน
ก็คือตัวแบบนี้เลยปะมามาตัวหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมเคย
ใช่
แล้วมันนิสัยคนละแบบกับไอ้นี่เลยใช่ไหม
ใช่อันนั้นเรียบร้อย
คือตอนนี้มันกลัวอยู่นะหางหางเขาก้นเนี่ย
แมม
ไปหาแม่
ไม่กลัวลูก
แต่ว่าคุณแม่คุณคุณแม่อย่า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 ไปคุยกับเขาเพราะว่าการที่แม่คุณแม่คุยกับเขานะจังหวะที่เขาไม่ได้สนใจคุณแม่นะเขาจะเข้าใจว่าผมมันเป็นตัวอันตรายเพิ่มขึ้นคือเวลาถ้าเราจะปรับจิตวิทยาสุนัขอะครับเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเรา balance ทุกเหตุการณ์ เขาจะได้เรียนรู้ตามนะไม่อย่างนั้นน่ะเขาก็ยังข่มคุณแม่เวลาเขาตกใจหรืออะไรเขาก็ยังกัดอยู่นะหลุดจริงครับสิ่งที่จะทำก็คือไม่คุย ไม่คุยก็คือให้มอมมันสงสัยว่าทำไมไม่เรียกชื่อทำไมทุกคนยังยืนยืนอยู่ไม่หนีและให้เขาเรียนรู้ผ่านคนครับตอนนี้จะเห็นว่ามันล็อกแรกล็อกแรกมากมันเดินกระย่อมกระแย่มกระย่อมถ้าอย่างนี้คุณแม่ต้องจับ
เริ่มดีขึ้นไหม
คือมันมันดูมันดูวุ่นวายน้อยลงกว่าตอนที่ผมเข้ามาถ้าจะเอาจริงๆนะ
ทีแรกใช่ไหม
ใช่แค่นั้นแต่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้ามาเดินตามเนี่ยเราต้องดึงกลับมาดึงกลับมาอย่าไปหาคุณแม่อย่าไปหาคุณพ่อดึงเลยดึงเลยดึงได้ไหมดึงได้ไหมคือคราวนี้ถามว่าทำไมเราดึงในเมื่อเขาจะไปอ้อนคุณพ่อครับเราอย่างที่บอกคือเราจะไม่ให้เขาคิดจังหวะแรกคือถ้าตอนนี้เราเห็นใจเขานะเราจะใช้ชีวิตลำบากแล้วตอนนี้เราลองเริ่มตั้งสติเขาใหม่นะในเมื่อเขาทะเลนมากเขาหลุดมากๆครับ ลองนะครับ เราดูภาษาร่างกายเขาก่อนนะนั่งหรือหมอบคือการลด defense ตอนนี้เขานั่งทับเท้าใช่ไหมชักเท้าออกชักเท้าออกชักออกเลย ชักออกเวลาเขารู้สึกประหม่าครับไม่เข้าใจอ่ะเขาจะเอาร่างกายของเขาครับทับตัวคนพิงทับเท้าแบบตะกี้ ประจำใช่ไหมประจำถ้าประจำไหมครับคือแอบข่มคำว่าแอบข่มก็คือสมมติผมสมมติผมเป็นมอมนะสมมติผมเป็นมอมแล้วผมเห็นคุณแม่อย่างเงี้ยแล้วผมอยากรู้ว่าทุกวันเนี้ยคุณแม่ยังยอมผมไหมผมจะเดินเข้าไปสีไปถูตัว เปรียบเสมือนคนนะครับไปตบไหล่ตบบ่า
มันก็มานัวเนียนัวเนียแล้วก็ข้ามมานั่งตักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อะจริงๆอ่ะคุณแม่ต้องต้องเรียกเขาก่อนที่จะเขาจะโดนตัวถ้าเราจะเอาจริงๆนะเห็นละ
เราก็
อย่างเงี้ย พี่ต้องเอาให้เขาอ่ะอยู่ในตำแหน่งที่ under อันนี้คือคือเขาขึ้นบนโต๊ะเลยครับ ลำบากครับ อ่ะลองดูนะอ่ะแล้วคราวนี้จะเห็นนะครับเวลายืนนะครับหย่อนนิดนึงหย่อนสายนิดนึงโอเคเราจะไม่บังคับตลอดเวลานะคราวนี้เราจะให้เขาอยู่ซีกซ้ายถูกต้องแล้วครับแต่คราวนี้จะเห็นเห็นเท้าเราไหมครับกับปลายหน้ากับเท้าเขาครับดึงมอม ให้อยู่ในจังหวะที่ไม่ล้ำหน้าปลายเท้าเราครับแล้วอยู่ซ้ายมือขาหน้าเขาต้องไม่เกินปลายเท้าเราครับ
ถอย
ดึงเลยดึงเลยไม่ไม่ต้องคุยกับเขา อ่าดึงแล้วหย่อนใช่ โอเค อ่าแค่นั้นแหละครับอ่านั่นแหละเดินไปเลยเดินอย่าหยุดอย่าหยุด ปุ๊บ คุณแก้วหันกลับมาดึงหันขวาดึงกลับมาเลยกลับมาเลยอย่าไปเรียกมันอ่า แล้วมาหยุดอยู่ตรงที่เรา mark ไว้ตะกี้ครับอาจจะถอยหลังโอ่งไปนิดนึงก็ได้จะได้ยืนได้คู่กันโอเคไม่แล้วนะไปเท้าอยู่ซ้ายมืออ่ะแล้วหย่อน ดึงเดินปุ๊บเขาดึงปุ๊บดึงเลยดึงเลยดึงเลย ถ้าดึงตอนนี้นะเขาไม่มีอาการขู่หรืออะไรนะผมว่ายังมีลุ้นนะแต่ต้องทำทุกวันลายพฤติกรรมอย่างนี้นะ นี่คือส่วนที่สองนะครับดึงปุ๊บไม่ให้เลยหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือครับแล้วหย่อน ตอนนี้เราสู้กับฟ้าผ่า พอฟ้าผ่าทีนี่ก็หยองทีสวยๆนะครับไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือนะครับรอหนึ่งนาทีรอเขามีการนั่งหรือหมอบคือการลดการป้องกันลงนะครับ ให้เขาเรียนรู้ผ่านคนนะสิ่งสิ่งที่เห็นก็คือเขาอ่ะไม่ใช่ขาเขาอ่ะครับเกี่ยวสายจูงเลยหรือพยายามกัดเชือกเลยอ่ะ แสดงว่ามีความเข้าใจของเขาอ่ะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเองว่าสามารถกัดเราแรงได้ขนาดนั้นได้อ่ะมาเลยเดินถึงปุ๊บกลับมาเลยเอออย่าชะงักนะคือเรากะเดินให้กลับมาเลย เรากะบอกเขาว่าเรา control ทุกอย่าง ทิศทางการเดินจังหวะการหมุนจังหวะการหยุดได้ หูลู่ได้เครียดได้ ผมอยากเห็นการนั่งสักทีหนึ่งอ่ะเพราะว่าเวลาเราอยู่ตรงเนี้ยมันนั่งได้อยู่ตรงนั้นก็นั่งนั่งได้แต่อันนี้เป็นรูปธรรมที่บังคับเขาถ้าเราทำได้จะดีกว่าครับเพราะธรรมชาติเขาจะมีจังหวะเผลอครับเขารู้สึกว่าเฮ้ยพอหยุดปุ๊บอยู่กับคนเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันน่ะไม่ใช่จ่าฝูงด้วยตัวธรรมชาติครับเขาจะนั่งรอหรือหมอบลงไปเองแม่ไม่กล้าใช่ไหม
แก้วมีบ้างมันเห่าแบบ
เห่าแบบสู้เลยใช่ไหม
แล้วเสียงมันน่ากลัวใช่
คือเราเอาจริงเลยอันนี้คือเราถือไม้กวาดเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ก็ไม้อันเดียวกันที่เขาถืออะ
อ๋อถ้าเป็นไม้ตัวเนี้ยคือโดนแน่ๆใช่ไหมแต่มันเอาเราเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคเนี่ยนั่งแล้วเห็นไหมลด defense เกาเลียเท้าเลียวะเพศคือการเครียดทั้งหมดไม่ต้องปล่อยเขานะปล่อยเขาถ้าเขามีอาการนั่งอ่ะแสดงว่าเขารู้สึกว่าล็อกเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้ละค่อยๆเปิดประสาทเข้าไปครับคุณแก้วลองลองให้มันอยู่ซ้ายมือนะแล้วคุณแก้วลองสั่งเขานั่งได้ไหม
มาแมมนั่งลง นั่ง บอแมน
อ่ะโอเค
Sit down มาก
โอเคดีครับโอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวผมลองนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำเสียงประหลาดๆดูดูว่าตอนนี้เขายังรู้สึกเฝ้าอยู่ไหมเนาะ
เออเก่งมาก อ๋อได้เดี๋ยวงั้นหนูลุกก่อน
เดี๋ยวกลัวกลัวปุ๊บใช่ป่ะ
เดี๋ยวมันตกใจแล้วมันหันมาแม่ม
โอเคไม่ผมผมขออนุญาตนิดนึงนะครับทำเสียงนิดนึงนะ <coughs> reaction มันคือการกลัวผมว่าเราต้องเริ่มเรียกให้มันจนชินแล้วครับอย่างน้อยเป็นการบังคับหรือการ permit มันนะมันดูมันก็ไม่ได้ aggressive น้องแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณแม่เป็นสมบัติของเขาอะ เพราะถ้าเป็นคุณแม่เป็นสมบัติของเขาอะแม่ไปเอ็นดูหลานหรือว่าไปจับคุณหลานอะ ใช่ มันก็เลยรู้สึกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะได้แต่ว่าเราต้องหาที่มาว่าทำไมมันถึงกล้าทำเราแรงมากนะคะลูกขอบคุณค่ะ
ไปไปอยู่ข้างในบ้านนะลูก กลัวฟ้าร้อง
อ๋อเหรอ
เป็นผู้ชายหรือเปล่า ไปลูกมันสิอ่ะ
ลูบได้ลูบได้คืองี้ลูบได้ครับลูบในจังหวะที่เขาไม่ aggressive หรือทำตัวไม่ดีลูบได้นะจับได้ touching ได้นะแต่มันจะยากนิดนึงครับแม่คือคือแม่อาจจะงงว่าอ้าวห้ามจับตัวนี่ว่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้ามุติว่าในสนามของน้องน้องน้องเขาเดินผ่านไปครับแล้วเขาไม่ได้ขู่ไม่ได้ลุกแล้วเขามองน้องปกติเราลูบได้การลูบเงี้ยเป็นการส่งเสริมให้รู้สึกว่าน้องคนนี้ปลอดภัยและต้องทำดีกับน้องนะ อ่าแต่ที่ผมห้ามห้ามโดนตัวคือห้ามโดนตัวคุณแม่ก่อนหรือคุณพ่อก่อนโดยที่เราไม่ได้เรียกชื่อเขา ไม่มีการแตะตัวจิตวิทยาสุนัขก็คือถ้าไม่ permit ไม่มีการอนุญาตไม่มีสัญญาณให้แกไม่มีสิทธิ์แตะตัวฉันและสิ่งที่เขาจะเรียนรู้ก็คือการ stand by ครับโฟกัสแล้วก็เว้น space แล้วเขาจะรออย่างอดทนครับว่าแม่เรียกสิเดี๋ยวฉันจะเข้าไปกอดแม่เรียกสิแต่ถ้าเราไม่ฝึกตรงนี้ครับกลายเป็นว่าอย่างที่บอกคือเขาอยากข่มคุณแม่เขาก็โดดใส่คุณแม่ งับแขนบ้างงับขาบ้างเดินเฉียดบ้างเดินเบียดบ้างนั่งทับเท้าบ้าง อย่างเงี้ยครับมันเป็นการข่มแต่ข่มมันจะมี volume ของมันข่มแบบไหนแต่มันไม่ลุกไม่ขู่ผมนะถือว่าผ่านไม่ต้องชมเลยนะ มีการตั้งรับนะแต่ไม่มีการขู่
หูหูหันมาตั้ง
ใช่ใช่หูถามตั้งแล้วก็พอพอมันรู้สึก relax ปุ๊บหูมันจะลู่เห็นไหมครับ อันนี้คือ body language ที่มันจะไม่หลอกเรา เนี่ยผมแยก <coughs> อ่ะมีเห็นนะ มันไม่ได้เหนื่อยนะเห็นไหมพอมันไม่โอเคมันก็ฮึดอ่าอันนี้อย่างที่ผมบอกคือเราเล่นกับหัวสมองมันครับมันไม่ได้หยุดเพราะกลัวแม่แต่มันหยุดเพราะว่ามันเริ่มเข้าใจว่าแม่เอาผมอยู่ แต่ถ้ามุมผมทำเสียงที่มันไม่โอเคมันก็ฮึดกลับ อ่าอันนี้เราเล่นหัวสมองนะครับแม่ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆนี้นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครครับผมกับน้องไนท์ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย